จัด tierlist ไม่ว่า
สวัสดีครับวันนี้กับอยู่กันในช่องไตตันเบอร์นะครับ
เนี่ย ไม่ต้องสวัสดีเราเปิดคลิปมาเป็นชาติแล้ว มาเออจัดเลยดีกว่าไม่ต้องเปิด
โห
นี่เอา Adopt Me อยู่ตรงนั้นแหละดีแล้วอยู่ตรงนั้นแหละดีแล้ว
อดอมีเดอะเลย
Adopt Me
Murder Mystery สำหรับส่วนตัวให้
เอป่ะกูว่าเอ
B ให้ B พอให้ B พอ
เราว่า B B เราว่า B เราว่า
กูว่าเอ กูว่าเอ
murder มันไม่เท่าไหร่อ่ะ Brookhaven เอาไปเลยเอาไปเลยอยู่ข้างล่างไหมไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมา
Brookhaven
Tower of Hell เฮ้ยไอ A เลยให้
Tower of Hell ให้ A ให้ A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 
A ถือว่าใช้ได้
แต่เมื่อ ก่อนไม่ชอบ
Blox Fruits Blox Fruits Blox Fruits เอาตอนไหนอะเอา Blox Fruits ตอนไหน
B B B ด้าน
ซีป่ะ ซี
D ดีกว่า D
หน้า Murder B ด้านหน้า Murder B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  ด้านหน้า Murder เพราะว่ามันเป็น
เอา B B B โอเคโอเค
map ดีอยู่แต่ว่ามันเด็กขอ
โอ้ speedrun เอาไปเลยเอาไปเลย S
เออ
เออเดอะเบิร์ด
เอาไปเอาไปเลย S เลย อย่าพูดตีกันดิ
เบสดิเดอะเบสดิ เดอะเบสน้องเดอะเบส
National Disaster
เอาไปเลย
ให้นี่เลยให้ the best เลยให้
the best เลย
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 the best
Build a Boat the best เอาไปอีกแบบหนึ่ง เพชรซิมุน
เออไต
ซี
เอ้ย
ไตไต
ซีซี
อะไร
ปิด Spotify ก็ได้เผื่อมันติดลิขสิทธิ์
ไอ้เราไม่ได้เปิดบันทึกเสียงไว้ เราบันทึกเสียงแค่
อ๋อ
กูว่าซีกูว่าซี
พวกเองไว้
อ๋อมันถึงแค่นี้เหรอ
กูว่าซี
เออ
กูว่าซี
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเงียบก่อนเงียบ
กูว่าซี
ไอ
ก่อนเงียบก่อนขอเช็คก่อน Spotify ไม่ขึ้น โอเคมา จัดต่อซิมูเพชรเทส
อันนั้นเพชรซิมเอสเพชรซิมเอ็กกูให้ A เพราะว่ากูเล่นบ่อย
กูให้ซี
กูชอบแต่ว่าคนส่วนใหญ่มันอาจจะให้แบบสำหรับ C อะไรเงี้ย
เราให้ดีดีกว่าเราว่ามันไม่รู้ so RNG
กูเล่นบ่อยกูเล่นบ่อยอ่ะไม่แบบ
กูให้กูให้
กูว่าให
กูให้อยู่กับเดี๋ยวแบบ
้
ให้อยู่กับพี
ดีพอให้ดีแต่ด้านหน้าเพชรซิม
ให้ดี เออ
คือมันแล้วแต่โชคด้วยคือแบบกูก็เล่นแต่ว่า
ไอ้นี่ map อะไรเนี่ย
เอ่อ The Strongest Battleground
เออความเก็ตวะ
ไม่รู้ไม่เคยเล่น
เอา
ไม่เคยเล่นเออ
เออนั่นแหละ
Tower Toilet Tower Defense Skibidi
Tower Defense Skibidi ไม่ The worst เลย The worst The worst The worst
เอาไปเลย the best ก็แย่นะ
ดีไอ้เหี้ยถ้าเป็น Tower Defense ธรรมดากูว่าให้อะให้
อะไร Garden Tower Defense อะไรแบบอะไรวะ
The best
ไม่
ไม่เคยเล่น
เออไม่เคยเล่น
เคยเล่นหรอ
พีท donate เอ้ยพีท donate เอา
กูให้
S S S
S S เลย
มันอยู่
S เลย
S S S
อยู่เลย
หาตังค์ได้หาตังค์ได้
เออ
แบบเหี้ยอะไรวะนะ
Slap Battle เฮ้ย เคยเล่นอยู่ ถือว่าใช้ได้ อ่ะ C แล้วกัน
Slap Battle
C แล้วกัน
กูโดนเพื่อนตบบ่อยให้ C พอเออ
มัน เป็น evade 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 ให้
โอ้ย เวท
A
อีเวทให้
เฮีย
เลย A เลย
A ให้ A ให้ A
A A พอ อันนี้อะไร
ไอ map
ให้เอสเลย
กูเคยเล่น map สามัคคีแบบโคตร เหี้ยเลยเออ
S S กูว่าเอสกูว่าเอส
C พอสนุกดีสนุกดีแต่ว่าอันเนี้ยมันหัวร้อน
เออ เออเอา C แล้วกันเอา C แล้วกัน ถึงหัวร้อนเนี่ย step step อะไร map เลยวะ
Steve Step มันเป็น map แบบวางบันไดแล้วปีนอะ
ไม่รู้ไม่เคยเล่น อันนี้ map อะไรเนี่ย
กู อ๋อ Dead to Impress Dead to Impress Dead to Impress
ไม่เคยเล่น อันนี้ก็ไม่เคย
Rap Battle ก็ไม่เคย Obby Creator กูให้ B ให้
ไอ้
B ให้ B ด้านหน้า Murder ด้านหลัง Blox Fruits
C ดีกว่าไม่รู้ มันรู้สึกแบบเออแต่ก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์อยู่อะเออก็ B ก็ได้
เออ B B ระหว่างกลาง
เหลือ
Murder อะ
มันเหลืออีกกี่ map วะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
<laughs> โอ้ทั้งคืนอะทั้งคืนอะไต
เออ ต้องแบ่งอีกเอ้ย อันนี้ไบให้สัก B แล้วกัน B B ให้หน้า Blox Fruits เอ้ยไม่เอาหน้า murder ดีกว่า
เอ้ยทำแบ่งเป็น part ๆเถอะ
ใช่ต้องแบ่งเป็น part ไม่งั้นเละแน่ อะไรอันนี้ defense อันนี้
อนิเมะ Defender
defense
ก็แบบดีอยู่เมื่อก่อนก็เคยเล่นบ้างก็ให้
C ดีกว่า
C C เออ
Shadow Boxing Battle อะไรวะ
อ๋อเคยเล่น
กูให้ the best กูให้ the best เลยเฮีย the best เออ
<laughs> อันนี้แบบอะไรเนี่ย
แบบอะไรวะมึงลองค้นหาดูดิ ค้นหาคลิกขวาคลิกขวา
โคตร the best ไอ้เฮีย
แล้วก็เออ search ด้วย Google เลยนะเออนั่นแหละ
<laughs> ดูดิ มันคือ map อะไร อ่ะ
มึงซูมซูมให้เลยสนุก
มันคือ Battle Big Box map อะไรวะ ไม่รู้อะเออ อันนี้ก็ map อะไรอีกเนี่ย
มันไม่ เอาชอบไปเลย
Shockwave Racing
ก็หนูนาเรียนเออไม่ใช่มันเป็นเกมที่แบบเมื่อก่อนคนถ่าย TikTok กันเยอะเว้ย TikTok
C แล้วกัน อันนี้ไอ้แบบนี้ชอบแบบนี้ชอบเคยเล่นเคยเล่น
เอาไอ เอเอ
ชอบอยู่ A A Hook Obby
เคยเล่นอยู่ก็สนุกอยู่แต่ว่าสำหรับกูแบบการจังหวะไม่ถูกให
ก็ เออ้
C พอ
นะเอ้ยเอ้ยไอสี่ตรงนี้มัน
อืม
แป๊บหนึ่งจะเลย โอเค
ability อะไรวะ
ไม่เคยเล่น
ability battle เออ
ไอแบบนี้คุ้นๆเหมือนเคยเห็น
เออใช่ไหม
อันนี้เคยเอ้ยเคยเล่นอยู่เคยเล่นจำได้อันนี้ map อะไรอีกเนี่ย
ไม่ทราบ
โอ้โห อันนี้ก็เอ้ย Way to School in Ohio เอ้ย ได้อยู่อะดีแล้วกัน <laughs> Try to Die ไม่เคยเล่น
The best the best the best the best
The Best เลยเหรอ มันทำไม map มันทำไมอ่ะ
ไม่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 สำหรับกูมัน the best เลยแบบมันเป็นหาวิธีทางตายใช่ไหมแบบกูรู้สึกว่ามันสนุกดีกูเล่นได้หลายๆครั้งเลยเว้ย
เออ
แบบไม่เบื่อเข้าใจปะ
อืม อันนี้ map อะไรเนี่ย map งัดข้อไม่เคยเล่น
แบบงัดข้อ NPC
อันนี้ก็ไม่เคยเล่น อันนี้อะไรอีกเนี่ย อันนี้ก็ไม่เคย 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 อันนี้ก็ไม่เคย
ไม่เคย
อันนี้ก็ไม่
อ่ะจบคลิปครับจบคลิปครับแม่เคยเล่นหมดไอ้เหี้ย
จบ อันนี้ก็ไม่เคยเล่น โอ้โห
โอ้ย obby แต่เป็น Skibidi ไม่ให้
เฮ้ย มันจะ
เฮ้ยไอ้แบบดารุมะดารุมะดารุมะสนุกดารุมะสนุก
อันนี้ก็ไม่เคยเฮ้ย Nextbot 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 เอาไปเลย
มันมาจาก หนัง ก็อสมิลอะ
A
เอเออ
อันนี้อะไร อันนี้ก็ไม่เคย
Skibidi เฮ้ย The
Skibidi
Restaurant
เอาอันนี้ The Red อันนี้
Restaurant ก็สนุกดีด้วย
The Restaurant เหรอ
เออเออเออใช่ใช่ใช่
เอาอ๋อ มันเปลี่ยนปก เอ้ย อันนี้ให้ B กันชอบอยู่
เออ
เอ้ย map นี้ชอบเลยชอบเลย ดี
map อะไรวะ
<laughs> มันคือ map อะไรนะ Toilet Tower Defense อะ ไม่ใช่ดิมันคือ
ยก
Toilet อะไรสักอย่างหนึ่งอะถือว่าใช้ได้ ไม่เคย
Toilet Defense Simulator อะไรเงี้ย
อันนี้ไม่เคย เอ้ยแคตตาล็อก เอาไปเลย A อันนี้ก็ไม่เคย ไม่เคย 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 เอ้ยเอ้ยอันนี้ดีอยู่ อันนี้ดี
อันนี้ให้ C ให้
อันนี้ A
C พอ
A C
C C C high tier high tier
โอเค
เออ
ไม่เคย ไม่ เอ้ยเอ้ยอันนี้สึนามิสึนามิให้
สึนามิอ่ะ
B แล้วกัน เอ้ย map ตำรวจในนี้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เคยเล่นอยู่ เคยเล่นอยู่ obby มัน
ตำรวจตอนเด็กโดน jump scare บ่อย
ตอน C เอา C C มี R hand ไม่ เอ้ยเอ้ยเคยอยู่ เคยอยู่ เอา D แล้วกัน
กูไม่เคย
อันนี้ไม่เคย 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 เอ้ย Bloxburg Bloxburg
อะไรเนี่ย
Bloxburg เหรอ
Bloxburg เมื่อก่อนมันเสียตังค์เลยไม่ได้เล่น
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเสียตังค์อะถือว่าแบบให้ A เลยนะ แต่ทีนี้พอมันฟรีแล้วมันแม่งแปลกๆไงก็ไม่รู้อ่ะ B แล้วกัน
มันมีเด็กเข้าเยอะ
ใช่เด็กเยอะเกินไป อันนี้ก็ไม่เคย อันนี้ก็ไม่เคยอ่ะก็ไม่เคย ก็ไม่เคย
เดี๋ยวบางแบบถ้าเคยเล่นเดี๋ยวบอก
ก็ไม่เคย ก็ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคย
กูออกวาโลวะ
ไม่เคย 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 เฮ้ย FNAF Cube อันนี้ให้
อ๋อ
B แล้วกัน เคยเล่นอยู่
เอานับ โอ้เออ
The Intruder อันนี้ให้ A
<coughs>
ดีเลย
หาเกมผีเล่นไหม
อย่าดีกว่า
มันมีไปเว็บหนึ่งอะที่มันแบบเกมผีอะเออสนุกอยู่มันมีหลายเกม
เออฟ เอ้ย meme C meme C ให้ B กัน
มี สนุกนะ
เอา C ดีกว่า
ไอพอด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 เล่น
ฮะ
roblox วะ
นี่ นี่
มันกำลังช่วยจัด tierlist อยู่
นี่ นี่ anime
เอ้ยอยู่
anime adventure เหรอ The Vote ได้ไหม
มันมีไอ map I don't know to play ไอบรรทัดกับล่างสุดอะไออันที่ห้ากูเคยเล่นอยู่สนุกนะเว้ย
1 2 3 4 5เนี่ยนะ
ไม่ใช่อันซ้าย
เนี่ย
เออสนุกให้
อ๋อ สนุก งั้นสนุกสนุกให้ดีแล้วกัน
B
ถือว่าดี ถือว่าดี
B mid tier B mid tier สำหรับกูให้ B mid tier
โอเค
เออ
อันนี้ไม่เคย
สวอตวอริเออร์
มันสนุกไหม
ไม่เคยเล่นเหมือนกันแต่จำหน้าปกได้ ไม่เคยเหมือนกัน
ไม่เคย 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 map ดอเฮ้ย เอาไปเลยอ๋อกดเลย เอาเฮ้ย
อย่าบอกนะ
อ๋อยังอยู่
อย่าบอกนะอ๋อ
ยังอยู่ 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 ยังอยู่
ด อมันไปอยู่ในไอ
ดอดอไปอยู่ในนี่แล้ว
ดอกูให้ S อัปเดตฟอร์สองมาแล้วสนุก
ดีเลย แป๊บนึงต้องจัดท่านั่งใหม่ละ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อกี้ อันนี้ไม่เคยเล่น อาร์เซนอล อาร์เซนอลได้เลย A ไม่ได้อะ
เออ A
คำว่า
mid tier พอ
อาร์เซนอลมันต้องรองแชมป์เว้ย ดาวขูด
ดาฮูดเหรอ มันมีตอนนึงที่เขาแจกเงิน15 ล้านอะ
ไม่รู้ ไม่รู้ กาชาออนไลน์
กาชาออนไลน์
ไปอยู่ตรงนั้นไป
กูไม่เคยเล่นเดอะเวิร์เดอะเวิร์
ไปอยู่ตรงนั้นไปไปอยู่ตรงนั้นไป ออดเวิลไม่เคย
เออ Rainbow Friends กูเคยเล่นกูเคยเล่นกูเคยเล่น
เอ้ยไอยอันนี้
มันก็ สนุกดี
ถือว่าใช้ได้อยู่ B
ใช่
Five Nights at Your Friend ไม่เคยเล่น ไม่เคย ไม่เคยไม่เคย
อ๋อมันเป็นอ๋อ
Cook Burger เอาไปเลย S
<laughs> มันกี่ map วะเนี่ย
นั่นดิ โอ้โห
<laughs>
ไม่เคย
อีกสัก สองบรรทัดพอวะอีกสักสองบรรทัดพอ
ไม่รู้ เอาสักอีกสัก6 นาที เดี๋ยวแป๊บนึงเพิ่ง9 นาทีเอง Roblox Drama ไม่เคยเล่น เอ้ย อันนี้ The Ghost เลย The Best อันนี้อะไร Lucky Block เอ้ย map ในตำนาน Fishing Simulator ให้ระดับไหน
เอ้ยอันนี้เอ๊ะโอ้โห กูให้เอสนุกอยู่
A โอเค
แต่น่าเบื่อไปหน่อย
Tower Defense เอ้ย
มึงลดมาบีได้ปะ
Tower Defense Simulator แล้วว่าใช้ได้อยู่ใช้ได้ A A
อันเมื่อกี้เรามาบีได้ปะไอ้ fishing อ่ะ
ไอ้ Fishing อะไร Bee Swarm เอาไปเลย The Best เฮ้ย ทุกคนยังอยู่กันไหมเนี่ย
เออพูดถึง
แล้วไอ้พอดปิดไมค์ทำไมอ่ะ <laughs> โอเค Jailbreak Jailbreak มันเหมือนไม่อัปเดตแล้วป่ะ หรือมันยังอัปเดตอยู่
เด็ดอยู่
C แล้วกัน อันนี้ map อะไรไม่รู้ The Mimic โอ้โห The Mimic เอาไปเลย A เอาไปเลย S ดีกว่า <laughs> โคตรน่ากลัว นี่ map ในตำนาน The Best ไปเลย นี่อันนี้ก็ The Best <laughs> มันให้ง่าย
ไม่ได้เยอะๆไม่ได้เลย อะไรอ่ะมันชื่ออะไรอ่ะ
<laughs> Dungeon Quest Dungeon Quest
ว่าอะไรอ่ะ อ๋อ
โหลกูมาละ
Dungeon Quest เราว่าเราให้เคยเล่นอยู่อะเคยเข้าไปทำอีเวนต์อะ แค่เคยเข้าไปทำอะให้ดีแล้วกันอะไรให้ดี
กูว่าบี
อันนี้ map อะไรอะ <laughs> Royale High เหรอ The World <laughs> ไม่ชอบ ไม่เคยเล่น ไม่เคย
ไม่เคย
เฮ้ย Retail Tycoon 2เอาไปเลย map นี้โคตรชอบ The Best เอ้ยไม่เอาอะ S แล้วกัน S ก็พอ
เมื่อกี้เห็นเพชรซิมเอ็กอยู่เพชรซิมเอ็กกูสนุกสนุกเอ้ยหรือเพชรซิมเก่าๆมานะ
ไม่รู้น่าจะเพจ
เพชรซิมเอ็ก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 
B แล้วกัน B แล้ว
สนุกสนุกใช้ได้ ชอบตอนดาวมาเดิมมา
Phantom Force เอาให้ B เพราะว่ามันถือว่าสมจริงอยู่ถือ
กราฟิกสวยดีเออ
ใช่ เบสบอลเบสบอลไปเลย A
เออเอไฮเทีย
Theme Park Tycoon เอาไปเลย The Best อีกอันโอ้ย The Best เริ่มเยอะแล้ว
<laughs>
Squid Game ไม่เคยเล่นอันนี้
เกม
อันนี้ก็ไม่เคย ไม่เคย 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 Plane Crazy Plane Crazy เคยเล่นผ่านๆให้ C แล้วกัน
เดี๋ยวถ้าถึง Zombie Attack พอไหมเพราะว่า
ไหน Zombie Attack อยู่ตรงไหน
อุ้ย
เอ้ย ก็ไม่ นี่คลิปเพิ่งกิน11 นาทีเอง
11 นาทีแล้ว
ไม่เคยเล่น ไม่เคย Prison Life map ในตำนานเอาไป S เลย นี่ map นี้เลยโคตร the best เอาไปเลย
มันคือแบบอะไรวะ
<laughs> มันคือ map โรงแรมอะไอ map ขาวๆเนี่ย มันเป็น map โรงแรมอะที่มันจะให้เราอยู่สักพักอะ พออยู่สักพักมันได้ตังค์แล้วก็ข้ามไปฝั่งตรงข้ามแค่นั้นนะ Roblox Player Where Baby Shark Bite เอาไปเลยระดับ Shark Bite map ในตำนานเอาไป A High Tier ระเบิดไม่เคย ไม่เคย Musical Legend เอาไป B ก็พอ
ไอติวมันอะไรวะ
อะไรมันเป็นอะไร
มันลงหาไทยผ้าปูที่นอน
เนอะ เฮ้ย อันนี้ก็ถือว่าดีอยู่อันนี้ให้
อะไรวะ
C แล้วกัน ไม่เคย เอ้ยแบบนี้เคยเล่นอยู่ Jenga เอาไปไหนแล้ว Jenga อ๋อ The Wood ไปอยู่ The Wood ได้ไงอยู่ C เนี่ย ไหน My Python Peace No Me อยู่นี่ อยู่นี่ Supreme เขาอยู่นี่ Build It Build It ดีเลยดีเลย S เลย Build It เอา Werewolf วู้ A แล้วกัน Agent ไม่เคย Dead Run เฮ้ย Block Hunt เอาไปเลย Block Hunt Block Hunt ควรอยู่ A ไม่เคย ไม่เคย Epic Mini Game เอาไปเลยระดับ S มันดี เฮ้ยทำไมมันพูดอยู่คนเดียวเลยเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงก่อน
เปลี่ยนบรรยากาศเอ็งบันทึกแค่อันนี้ใช่ปะไอ้ซอสใช่ปะ
เออ เสียงไม่เข้าอยู่แล้ว
เอาเรื่อง
ตอดไฟ เอ้ย ดาวอิด เอาไป B ฮะ ใครตึงโชกโป๊ะอะไร ใครมันตะลึงโป๊ะอะไร ใครมันจะ
ได้เอฟเฟกต์นะได้เอฟเฟกต์นะได้เอฟเฟกต์แบบ
อยู่ดีๆ ไม่รู้ อันนี้แบบไม่เคย ใครมันอยู่ดีตะลึง เอ้ย Survival Area 51 เอาไปเลย S ยิงผีมันดี
ได้เอฟเฟกต์ได้ตบมุกได้ตบมุกละ
Infinity Road Trip เหรอเคยเห็นอยู่อ่ะเอา B แล้วกัน Break It อันนี้เคยเข้าไปทำอีเวนต์แล้วโทรศัพท์ระเบิด
เมื่อกี้ <laughs>
<laughs> เอาไป A Zombie Attack Zombie Attack S เลย
เออสนุก
มี map อะไร เอา map ที่มันดูเด่นๆดีกว่า ทำไมมี Theme Park Tycoon สองอันอ่ะ
Hide and Seek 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 สนุก
เอานี้ Survival the Killer กันนะ เอาไป S High End ใครมันกดเอฟเฟกต์อะไรอีกแล้ววะ
มันเป็นเอฟเฟกต์ไง
ไหน ก็ไม่รู้จะเอาอะไรแล้วอะเออ แค่นี้แหละ ถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวจะตาย จะกดเสียงจิ้งหรีดทำไม จะกดเสียงจิ้งหรีดทำไม ไม่ต้องกดก็ได้ ไอสเปรย์นี้ดีอยู่แต่คนมัน toxic เยอะไปหน่อย
ใช่
B เฮ้ย3008เอาไปเลย S
เออสนุกสนุกสนุก
ไม่รู้จะเอาอะไรแล้วอะถ้าจัดอีกคืนนี้ไม่น่าต้องนอน
เออ
จริงน่าจะจัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
เมื่อวานกูก็อยู่มันอยู่ช่วยไม่ได้เพราะไปอันนี้มาไอ้
จบแค่นี้แหละเนี่ย
ไม่ทำ
tierlist ทั้งหมดเนี่ย มีแต่ไม่ได้เล่น <laughs> โอ้ย
โอ้ยเออเอฟเฟกต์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 
โอเค